สวัสดีครับสวัสดีทุกทุกท่านครับ เอ่อผมอยู่ที่หมู่บ้านฉันทาวิลเลจเนี่ยฮะ เอ่ออยู่ที่ตำบลชะอำอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีเนี่ยฮะ ก็ที่นี่จะเป็นเขตรอยต่อเนาะระหว่างเอ่อ เอ่อชะอำกับหัวหิน ก็วันนี้มารีวิวฮะ เอ่อบังเอิญ เอ่อเจ๊ยาเนาะให้มารีวิวบ้านเนี่ยฮะ ก็สวัสดีนะครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านเนาะผมจากช่องณวัฒน์อสังหาสวัสดีครับเอ่อพามาชมบ้านครับแล้วก็มีห้องห้องเช่าทั้งหมดหกห้องเลย ก็เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนดูบริเวณโดยรอบเนี่ยฮะเอ่อผมอยู่ในเขตหมู่บ้านฉันทะวิลเลจเนี่ยฮะถ้าเพื่อนๆมาดูบ้านเนี่ยคือเราเอ่อ กดพิกัด จี พี เอส ไปเลยฮะหมู่บ้านฉันทะวิลเลจเนี่ยฮะตำบลชะอำอำเภอชะอำจังหวัด เพชรบุรีเนี่ยฮะ แล้วนี่จะเป็นหมู่บ้านส่วนใหญ่ฝรั่งจะอยู่ฮะแถวนี้ เนี่ยครับแล้วก็บ้านเจยาเนี่ยก็จะเป็นบ้านหลังนี้เลยฮะ เนี่ยฮะอันนี้จะเป็นปากทางหมู่บ้านจะมียามเนี่ยฮะเห็นไหมฮะ อ่าแล้วก็บ้านเจยาก็หลังนี้เลยฮะ เออเมื่อกี้นี้ผมจะเอาโดรนขึ้นบินปรากฏว่าบินไม่ได้ฮะมันเป็นเขตห้ามบินครับ ก็เลยเออไม่ได้เออเก็บภาพมุมสูงฝากเพื่อนๆเนาะ เออ สาเหตุที่ขายเนี่ยเมื่อกี้ผมสอบถามเจยาเนี่ยเออเจยามาอยู่ที่เออชะอำเนี่ยหลายปีทีนี้เออบังเอิญบ้านที่ เชียงรายสร้างเสร็จแล้วก็อยากจะเดินทางกลับไปอยู่บ้านเนาะแล้วทีนี้ก็อยากจะขาย เออบ้านหลังนี้เออบ้านหลังนี้เออโฉนดมันสองใบนะฮะเพื่อนๆ เนี่ยครับโฉนดสองใบก็คือเออใบละหนึ่งงานเนาะ รวมแล้วเนี่ยอยู่ที่สองงานครับ แล้วก็ที่เนี่ยเจยาเขาทำเป็น เออห้องเช่าไว้หกห้อง อันนี้ฮะจะเป็นบ้านหลังแรกอันนี้ฮะเลขที่หนึ่งสาม สี่สองทับเจ็ดสิบเนี่ยฮะ นางนงลักษ์ปิงเมืองเนี่ยฮะ ชมกันยาวๆไปเลยครับ อันนี้ก็เป็นประตูรั้วเข้าบ้านเนี่ยฮะ แล้วก็เพื่อนบ้านอยู่ด้านหน้าเนี่ยครับผม แล้วก็ตรงนี้เจ๊ยาเขาจะมีทำเป็นห้องเช่าเนี่ยคือหมายความว่าถ้าเพื่อนๆซื้อบ้านเนี่ยเพื่อนๆก็จะได้ ในส่วนของห้องเช่าอีกหกห้อง เออผมสอบถามเจ๊ยาว่าห้องเช่าเนี่ยปล่อยเช่าเดือนละเท่าไหร่เจ๊ยาบอกว่าเดือนละ สองพันห้าร้อย ฮะเดี๋ยวผมพาไปชมห้องเช่าเนาะเนี่ยครับทั้งหมดหกห้องเนาะ เนี่ยครับ เนี่ยห้องที่หนึ่ง ห้องที่สองห้องที่สามห้องที่สี่ห้องที่ห้า ห้องที่หกอยู่เนี่ยฮะ อ่าทีนี้เรามาดู เอ่อภายในห้องนิดนึงฮะ เอ่อว่าในห้องเนี่ยกว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่เนี่ยฮะ อันนี้จะเป็นภายในห้องนี่ฮะก็จะมีตู้เสื้อผ้าเนาะ ก็ห้องค่อนข้างที่จะกว้างอยู่ฮะ เอ่อความกว้างตรงนี้สามจุด เนี่ยกว้างตรงนี้เนี่ยฮะ มาชนกำแพงเนี่ย สามจุด แปด เมตรแล้วลึกไปเนี่ยลึกไปอยู่ที่เก้าเมตร อ่ะพามาดูภายในห้องห้องเช่าเนี่ยฮะ อันนี้ก็จะมีเตียงแล้วก็พื้นก็จะเป็นพื้นปูกระเบื้องเนี่ยฮะ เห็นไหม เป็นพื้นกระเบื้อง แล้วส่วนด้านหลังเนี่ยถามว่าด้านหลังมีอะไรอ่ะ ด้านหลังนี่ก็จะเป็นห้องน้ำเนี่ยฮะ นี่ห้องน้ำก็จะเป็นแบบนั่งยองเนี่ยครับผม อ่าลักษณะนี้เออเจ๊ยาปล่อยเช่าเดือนละ สองพันห้าร้อย ครับผม ก็ขายพร้อมห้องเช่าไปเลยครับทั้งหมดหกห้องเนาะ อ่าแล้วส่วนส่วนบ้านของเจ๊ยาเนี่ย เอ่อทั้งหมดสองห้องนอนสองห้องน้ำนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นห้องเช่าเนี่ยฮะเห็นไหม ยาวมานี่เลยครับ คือขายบ้านด้วยพร้อมห้องเช่าเลย เนี่ยครับ แล้วก็ ในส่วนของบ้านนะทีนี้เรามาดูบ้านมั่ง บ้านก็ทางด้านนี้เลยฮะ ก็พอเดินเข้ามาตรงนี้ก็จะเป็น เอ่อ ที่ล้างจาน เนี่ยฮะ ก็บ้านก็ เอ่อส่วนห้องนอนเนี่ยคือเราไม่เข้าไปดูแล้วกันเนี่ย เนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยฮะ ห้องห้องเนี้ยแหละฮะ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำเนาะ ด้านนี้ ทั้งหมดสองห้องนอน สองห้องนอนสองห้องน้ำเนาะเนี่ยฮะจะเป็น ห้องนอนเนาะ ก็ความกว้างนี่ก็ประมาณสาม สามเมตรครึ่งฮะ ส่วนความยาวเนี่ยประมาณสี่เมตรเนี่ยครับ อันนี้ก็จะมีแอร์เนี่ยฮะ อันนี้หนึ่งห้องนอน แล้วก็ส่วนอีกห้องหนึ่งก็อยู่ด้านนี้เนี่ยก็เราไม่เข้าไปแล้วกันเนาะ ในส่วนตรงนี้ ส่วน ที่ดินเป็นโฉนดพร้อมโอนตรงนี้ก็จะเป็น ลาน ไว้นั่งเล่นไว้ชมทีวีเนี่ยฮะ เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะกว้างเลยนะเนี่ยครับดู ก็เป็นบ้านชั้นเดียวครับผม เนี่ยฮะ ก็ถ้าเพื่อนๆพี่ๆสนใจเนาะก็เดี๋ยวผมจะลงเบอร์ไว้ให้เนาะก็อยู่ที่ตำบลชะอำอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีเนาะก็ติดต่อกับเจ๊ยาได้เลยโดยตรงก็ได้คุยกับเจ้าของเลยเนี่ยฮะเอ่อส่วนผมเองเพียงแค่เป็นสื่อเนาะเพียงแค่นำเสนอหรือชี้เป้าเท่านั้นเองสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่สนใจเนี่ยฮะ ก็ราคาที่เจ๊ยาเปิดเนี่ยคืออยู่ที่หกล้านห้าครับค่าโอนคนละครึ่งครับ อ่าส่วน ด้านหลัง เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังตรงนี้ครับว่ามีอะไรด้านหลังก็จะเป็นที่เก็บของนี่ฮะ เมื่อกี้นี้ผมเดินมากับเจ๊ยา ตรงนี้ก็จะเป็น ที่เก็บของนี่ฮะหลังบ้านเนี่ยฮะ ก็เจ๊แกไม่ค่อยได้อยู่เนาะมันก็จะรกนิดนึงอะครับ แล้วก็ตรงนี้เดิมอ่ะเจ๊ยาเขาเอ่อจะถอยรถเข้ามาแล้วก็มาจอดตรงนี้เนี่ยฮะเมื่อกี้นี้คือจะเป็นหน้าบ้านใช่ไหมแล้วก็ถอยมาก็มา เอ่อมาจอดรถตรงนี้จะเป็นโรงรถเนี่ยฮะ ก็ผมจากช่องณวัฒน์อสังหาเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับผม เนี่ยฮะ ก็ถ้าเพื่อนๆพี่ๆเอ่อ สนใจก็โทรหาเจยาได้เลยโดยตรงเนี่ยฮะ สาเหตุที่ขายเนี่ยเพราะว่าเจจะเดินทางกลับบ้านที่เชียงรายเนาะเพราะว่าอยู่ที่นี่มา ยี่สิบสามสิบ ปีแล้วเบื่อแล้ว กอบโกยเงินได้เยอะละ <laughs> อยากจะกลับบ้านแล้วเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นโต๊ะรับประทานอาหารตรงนี้เนี่ยฮะ พวกโต๊ะตรงนี้ให้ป่ะฮะ ให้หมดเลยเนาะ เนี่ยครับ
โซฟานี่ด้วยนะโซฟา
อ๋อโซฟานี่ก็ให้เนาะ เจ๊บอกโซฟาก็เอาไปเลยครับ เดี๋ยวเจ๊เอ่อเอาแค่กระเป๋าเสื้อผ้าแล้วก็รถเดินทางกลับบ้านแล้ว ตรงนี้ก็ทิ้งไว้ให้สำหรับเอ่อเจ้าของคนใหม่เนาะเนี่ยครับ ก็เยอะอยู่นะครับเนี่ยเพื่อนๆลองดูเออถ้าสนใจก็กินกลางครับเพราะว่าเอ่อ ไม่ไกลจากชะอำเนาะใช้เวลาเดินทางประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีชะอำแล้วก็จากจุดนี้เดินทางไปที่หัวหินก็ประมาณ สิบห้า นาทีครับไม่ไกลครับ ก็ขายพร้อมห้องเช่ากันไปเลยเนาะ ก็ถ้าเพื่อนพี่ๆสนใจก็อย่าลืมยกหูกินกลางหาเจยาได้เลยโดยตรงโอเคนะครับผมสวัสดีครับ